สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ มาเริ่มกันเลย ดูที่หน้าจอนะครับ เศษส่วนความหมายของมันก็คือ มีตัวส่วนแล้วก็ตัวเศษ ส่วนการเขียนของมันเนี่ยก็คือเราจะเขียนในรูปแบบนี้ครับ เศษอยู่ข้างบน ส่วนอยู่ข้างล่าง เศษคืออะไร เศษคือส่วนที่เราสนใจ ส่วนคืออะไร ก็คือส่วนที่เราแบ่งทั้งหมด อันนี้ก็คือบทนำที่เราจะเริ่มสอนในวันนี้นะครับ ส่วนต่อมาก็เราจะเป็นการแสดงตัวอย่างให้ดูว่าเศษส่วนเนี่ย ก็คือส่วนที่เราสนใจกับส่วนที่เราแบ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงและดูยังไง เราจะมาในรูปแบบรูปภาพนะครับตัวอย่างแรกของเราจะมีทั้งหมดกี่ส่วนเนี่ยลองดูดิรูปในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้ เราก็จะแบ่งรูปตรงนี้เป็นกี่ส่วนลองนับนี่1 2 3อันนี้ก็คือส่วนทั้งหมดของมันมี3ส่วน อันนี้ก็คือส่วนที่เราแบ่งได้ อันนี้คือตัวส่วนนะครับ ส่วนตัวเศษคือส่วนที่เราสนใจ ส่วนที่เราสนใจเนี่ย เราจะไฮไลท์ไว้ก็คือสีเขียวตรงนี้ และสีเขียวตรงนี้ที่เราไฮไลท์ไว้เนี่ยคือส่วนที่เราสนใจ ส่วนที่เราสนใจมี2ส่วน ก็คือส่วนที่เราสนใจมี2และส่วนที่เราแบ่งได้มี3แสดงว่าเศษส่วนของมันก็คือ2ส่วน3ต่อมาเป็นวงกลมรูปนี้ วงกลมรูปนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นส่วนทั้งหมดคือ6ส่วน อันนี้คือส่วนที่เราแบ่งได้ แล้วส่วนที่เราสนใจเนี่ยก็คือที่ไฮไลท์สีม่วงตรงนี้ไว้จะมี4ส่วน แสดงว่าเศษส่วนของมันก็คือ4ส่วน6นั่นเองอาจจะเริ่มเข้าใจกันแล้ว ข้อนี้ก็น่าจะง่ายขึ้น เราลองตอบกันดูว่าข้อนี้เนี่ยคืออะไร เพราะว่าส่วนที่เราสนใจคือสีเขียวกับส่วนที่เราแบ่งได้คือทั้งหมดตรงนี้ แสดงว่าข้อนี้ตอบก็คือ1ส่วน2นั่นเองต่อมา เราก็จะยกตัวอย่างในอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้เราถามว่าน้ำส้มตรงนี้กับน้ำฝรั่งตรงนี้ ฝั่งไหนมีเศษส่วนมากกว่ากันแก้วไหนเยอะกว่า เราลองนับดูซิว่าน้ำส้มแก้วนี้มีเศษส่วนเท่าไหร่เปรียบเทียบแก้วนี้เราจะมีไว้ทั้งหมด5ส่วนก็คือตรงนี้1 2 3 4แล้วก็5ซึ่งแก้ว2ใบนี้มีขนาดเท่ากัน แต่มองจากตาเราก็อาจจะรู้ว่าฝั่งไหนมากกว่ากันใช่ไหมแต่เราจะมาเปรียบเทียบในเศษส่วนก็คือฝั่งนี้ที่เราสนใจเนี่ยคือ2ส่วนนี้และส่วนทั้งหมดก็คือ5ส่วน แสดงว่าเศษส่วนตรงนี้คือ2ส่วน5อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น3ส่วน5 ต่อมาเราจะมองในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือรูปแบบนี้ มันจะทำให้เรามองง่ายขึ้น เราก็จะเปรียบเทียบว่าฝั่งไหนเนี่ยมากกว่ากัน มองด้วยตาเราก็อาจจะรู้แต่อันนี้คือการเปรียบเทียบให้ดูให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำฝรั่ง จะมีค่า มากกว่าน้ำส้ม หรือก็คือน้ำส้ม มีเศษส่วนที่น้อยกว่าน้ำฝรั่ง บทสรุปของเราการเปรียบเทียบเศษส่วน ถ้าส่วนเท่ากัน ให้ดูที่เศษได้เลย งั้นเราลองมาดูตัวอย่างว่า มันจะเป็นยังไงถ้าส่วนเท่ากันและให้ดูที่เศษได้เลย ตัวอย่างแรก5/8กับ7/8ฝั่งไหนมากหรือน้อยกว่ากันเห็นไหมว่าตัวส่วนก็คือตัวข้างล่างตรงนี้ตัวข้างล่างตรงนี้เนี่ยมันเท่ากันแสดงว่าเราก็ดูที่ตัวข้างบนอย่างเดียว ซึ่งเลข5มันน้อยกว่าเลข7ใช่ไหมแสดงว่า5เนี่ย ส่วน8เนี่ย น้อยกว่า7/8หรือก็คือ การเปรียบเทียบในเนื้อหานี้ก็คือถ้าส่วนเท่ากันให้ดูที่เศษได้เลย ลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง9/11กับ4/11ฝั่งไหนมากน้อยกว่ากัน เห็นไหมเรารู้ว่าทุกคนตอบได้แล้ว ก็คือ9/11มากกว่า4/11เพราะว่าส่วนเท่ากันและ9มากกว่า4โอเคไหมโอเค เนื้อหาต่อมา ถ้าเศษเท่ากัน แสดงว่า ให้ดูที่ตัวส่วนได้เลย ตัวเศษคือตัวข้างล่างนะ ลองดูตัวอย่างกัน ตัวอย่าง6/8กับ6/12ซึ่งเศษเนี่ย ข้างบนเท่ากันใช่ไหมเศษคือตัวข้างบนนะ ตัวข้างบนนี้เท่ากันให้ดูที่ตัวส่วนได้เลยแต่มันจะไม่เหมือนกับตัวอย่างแรกเพราะว่าถ้าตัวนี้ส่วนไหนที่มากกว่า แสดงว่า น้อยกว่า โอเคไหม ตัวอย่างแรกของเราคือถ้าเศษเท่ากันให้ดูที่ตัวส่วนได้เลยตัวอย่างแรกก็คือถ้าส่วนเท่ากันให้ดูที่เศษได้เลย อันนี้เราดูที่ตัวบนตัวบนเท่ากัน แต่ตัวล่างไม่เท่ากันแสดงว่าแต่ตัวล่างอันนี้ฝั่งไหนที่ มากกว่าแสดงว่าฝั่งนั้น น้อยกว่าฝั่งไหนที่น้อยกว่าแสดงว่าฝั่งนั้นมากกว่า เฉลย เห็นไหม ลองดูกับที่ตัวอย่างแรกนะครับ ตัวอย่างแรกจะเป็นอันนี้ เดี๋ยวขอลบก่อนนะครับ อ่ะ โอเค ต่อมาเราจะเป็นแบบทดสอบให้ทำกัน อ่ะ แบบทดสอบฝั่งไหนมากน้อยกว่ากันครับ อ่ะ เฉลย โอเค เราก็ดูที่ส่วนที่เราสนใจกับส่วนทั้งหมด ซึ่งส่วนทั้งหมดนี้เท่ากัน แต่ฝั่งนี้มีค่ามากกว่า อ่ะ อันนี้ก็น่าจะดูง่ายขึ้น ฝั่งไหนมากน้อยกว่ากัน เฉลยแล้วกัน เห็นไหม ส่วนอันนี้เหมือนที่เราสอนไปเมื่อกี้ อันนี้เป็นที่ตัวเศษเท่ากัน แต่ตัวส่วนไม่เท่ากัน แสดงว่าฝั่งไหนมากกว่าน้อยกว่ากัน ฝั่งนี้มากกว่า และฝั่งนี้น้อยกว่า โอเค อันนี้ตัวเศษเท่ากัน ตัวส่วนไม่เท่ากัน แสดงว่าอันนี้ โอเค อันนี้ตัวส่วนเท่ากัน ตัวเศษไม่เท่ากัน แสดงว่า โอเค ส่วนอันนี้ ตัวเศษเท่ากัน ตัวส่วนไม่เท่ากัน โอเค เฉลยเลย อ่ะ โอเคครับ